こ
ここは期待するね。
クリは大丈夫。
300ถูกมาก อุ้ยจะไม่อยู่อ่ะ ถ้าอยู่บ้านจะซื้อเนี่ย
สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่กับเคจิมาเที่ยวแถวแถวภูเขาไฟฟูจิกันค่ะ แต่ว่าทริปนี้เราออกกันแต่เช้านะคะ ออกจากบ้านกันตั้งแต่ประมาณตีสี่ครึ่ง เด็กๆก็เลยยังอยู่ในชุดนอนค่ะ
クリは大丈夫。
ตอนนี้ถึงจุดพักรถบนทางด่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ
じゃないじゃない、エリちゃん、エリちゃん好きなところは、また今度。
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับ
どこ？読売ランド行きたい。富士さ、読売
そうそうそう。
ランドとさ、トーマスランド行きたい。
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงงานเทศกาลฟูจิชิบะซากุระเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเวลานี้นะคะก็คือเวลาประมาณ6โมงเช้าค่ะ แต่สวนเขาเปิดเร็วนะคะ6โมงเช้าก็สามารถเข้าไปชมได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ
ใช่มันจะ1,000 เยนวันเนี้ย ซังไซโจそうだね。 <laughs> ああ、チケット。
ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในกันแล้วนะคะ เห็นแดดจ้าๆแบบนี้นะคะ วันนี้แม่เคจิก็คิดเหมือนกันค่ะว่าอากาศจะดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้อากาศประมาณ 8 องศาแถมลมแรงมากๆค่ะ และความหนาวเย็นของอากาศวันนี้ก็เลยทำให้ดอกชิบะซากุระเขายังไม่ตื่นค่ะทุกคน ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่เห็นความชมพูเข้มของดอกชิบะซากุระนะคะ แม่เคจิถ่ายมาก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูมุมสูงกันดูนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โซนด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายของฝากนะคะ แล้วก็จะมีฟู้ดทรัคขายอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็สามารถซื้อแล้วก็นั่งทานได้ที่นี่เลยนะคะ บรรยากาศภายในร้านขายของฝากก็จะประมาณนี้นะคะ คนเยอะใช่ไหมคะ อันนี้คือบรรยากาศก่อน 7 โมงเช้านะคะทุกคน คนญี่ปุ่นเขาเที่ยวกันเร็วมากค่ะ ส่วนของฝากนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ขนมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ชูไห่รสผลไม้แบบนี้ก็มีขายเยอะมากค่ะ รถขายอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะตกแต่งน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ และของที่เขาขายก็น่ารักมากๆค่ะ อย่างร้านนี้ขายคุกกี้นะคะ เป็นคุกกี้รูปภูเขาไฟฟูจินะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลย มีหลายรสชาติด้วยนะคะ
อ๋อ ซื้อตรงนี้
ซื้อตรงนี้ใช่ซื้อที่รถแล้วก็
เวลาเราจะซื้ออาหารที่รถนะคะ เขาจะไม่รับเงินสดค่ะ เราต้องเอาเงินสดของเราเนี่ยมาหยอดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มชื่ออาหารที่เราต้องการ แล้วก็จะมี ticket มีตั๋วใบเล็กๆออกมานะคะ เราก็เอาตั๋วนั้นไปยื่นที่รถค่ะ แล้วก็จะได้อาหารออกมานะคะ
すいません。はい、お願いします。
นั่นแม่มองไม่เห็นอะไรหรอกแม่กดไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมองไม่เห็น
เราก็ออกจากสวนดอกไม้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ ระหว่างทางนะคะ เคจิเขาอยากจะดูรถไฟโทมัสค่ะ ป้าเปิ้ลก็เลยพาแวะดูก่อนกลับบ้านนะคะ
乗れないね。はい、見ていいよ。あら、あー、よかったー。よかったー。
よかった。よかった。
この近くではちょっと上から来たどこ来たよ。
あ、来たよ。
昔みたい前が。
なんか、富士急ハイランドからじゃない？これ。
そうかもね。
へえ。ใช่ไหมอันนี้ก็ถูกป่ะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ถูกมากเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเขาไว้
เนี่ยหน่อไม้ดูดิ
อ๋อ
เห็นป่ะเนี่ย500อันมาเริ่มเลย
อุ้ยหน่อไม้500 เยนถูกมาก
ถูกมากเออพี่เนี่ยเห็นเนี่ย2 อัน400
พี่เปิ้ลเอาไปอีกไหมคะ
ฮะ
เอาไปอีกไหม
กำลังคิดอยู่ว่าเออเอาไปต้มแล้วก็
แล้วเนี่ยทำไมเขาต้องให้อันเนี้ยคืออะไร
เขาบอกว่ามันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะที่หมูกินเรียกว่าอะไรนะลำ
ลำ
คนญี่ปุ่นเขาต้มใส่อันนี้ไม่ให้มันขมหรือไม่ให้มันอะไรไม่รู้แต่พี่ไม่เคยใช้
อ๋อ
พี่เคยคิดว่ามันเป็นน้ำตาลด้วยแล้วพี่ก็เคยเอาไปชิมด้วย
อ๋อ อู้300
ใช่น้องแนน
ถูกมาก
เนี่ย3 อัน 500
โอ้กินไม่หมด้อ่ะโอ้ย
อันนี ของเมื่อวานแน่เลย
อันนี้600ใหญ่มาก เออขอเทียบกับพี่เปิ้ล <laughs> ใหญ่มากใหญ่กว่าแขนพี่ใหญ่กว่าขาพี่เปิ้ลอีก
โอ้ใหญ่มาก
ว้าว อันนี้ไปลวกกินกับน้ำพริกน่าจะอร่อยเนี่ยใหญ่มาก
นี่ไงถ้าเกิดอย่างนี้เราเอาไปแบ่งกันก็ได้นะ
เอาไหมเราเอาไปแบ่งกันไหม
เออ
เนาะเอาอันใหญ่ๆ หรือว่าไปจิ้มน้ำพริก
เออเอานี้แหละ เออเออเออ ถูกมากเนี่ยพี่ปีก่อนพี่ก็มาซื้อนี่แหละ
โอ้
มันถูกมากเลยมันถูกกว่าในซุปเปอร์ซีที่กรุงเทพ
เว้ย มาเหมือนเจ้าถิ่น
ไม่ก็คือแวะแต่ร้านนี้แหละ
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะนี่ไงผักน้ำ
มันเป็นแบบนี้เหรอ
โอ้ยแต่มันยอดใหญ่แล้วค่ะ ไม่ใช่500 เยน อันนี้คือโมจิ
ถูกกว่าในซุปเปอร์
แรดิช 150 เยน อันนี้ไข่ไก่ อ๋ออันนี้ไข่ไก่แพ็คละ200คู่ละ400อันนี้ผักสลัดถุงละ60 บาท ใหญ่มาก
มีแต่ต้นนะไม่มีราก
อ๋อผักชี200อ๋อ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงโตเกียวเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าแม่เคจิยังไม่ถึงบ้านค่ะ พี่เปิ้ลชวนมาทานข้าวที่บ้านนะคะ วันนี้ก็เลยขอรบกวนพี่เปิ้ล1วันค่ะ มาทานข้าวเช้ากับข้าวกลางวันที่นี่นะคะ เพราะว่าป๊าป๊าทำงานค่ะ วันนี้แม่เคจิก็เลย ว่างนะคะทุกคน <laughs> แอบป๊าป๊าเที่ยววันหนึ่งค่ะ สำหรับอาหารวันนี้นะคะ เราก็จะมีเนื้อย่างนะคะ
ยังไม่ได้
นี่เนื้อของเรา
อ้าวนี่
อันนี้เขาเรียกคอหมูย่าง อันนี้คอหมู
คอหมู อันนี้วากิว
วากิว
อันนี้ก็วากิว
ว้าว อาหารเช้าของเราวันนี้ก็คือน้ำพริกปลาร้านะคะ แล้วก็ผักลวกซึ่งเป็นผักที่เราซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ หลังจากที่เราทานน้ำพริกกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาต่อกันที่เนื้อย่างทันทีเลยค่ะ มื้อเช้ากับมื้อกลางวันก็ติดๆกันเลยนะคะวันนี้
มันเป็นเครื่องที่แบบเราสแกนเองว่าหลักของราคาเท่าไหร่สแกนบาร์โค้ดเอง พอมีบาร์โค้ดเราบาร์โค้ดมาสแกนแล้วพอเสร็จปุ๊บเราไปคิดเงินเราก็คือจ่ายเงินเอง
อ๋อ
อัตโนมัติไม่ต้องไปเข้าแถว
เอาให้หนูถือดีกว่า
นี่ไงนี่ไงเราใส่ได้เลยไม่ต้องใช่ใช่ใช่
อ๋อใส่ได้เลยเหรอ อ๋อใส่ถุงได้เลย
โหยวันนี้มันลดลงไปเหลือครึ่งนึงแล้วนะ
โอ้ยมะม่วง
อันนี้ไงเห็นไหมราคา
แพงมากเลยนะ อันนี้มะม่วง537เยน อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขียวเสวย
เขียวเสวย
เขียวเสวยก็537มหาชนก ก็400 537เยอะนะแต่ว่าแพงหน่อย
เยอะแต่แพงเลย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
มะขาม
300
อะไรอ่ะกล้วยกรอบแก้วไส้เสาวรส
321 ไส้เสาวรส ซื้อร้านคลาวดี้อร่อยอยู่นะแต่เอลิน่าชอบกิน
321
ซื้ออันนี้ดีกว่าอ๋อมีมะขามด้วยมีมะขาม
ต้นมะขาม อันนี้มีมะขามด้วยนะคะ มะขามจากเพชรบูรณ์หรือเปล่าเนี่ย645
มะขามถูก
ถูกอยู่นะคะเนี่ย
ตามร้านไทยขาย800-900อันเนี้ย
ใช่โอ้อันนี้มะขาม
อันนี้แจกสุกแล้ว
เปลือกแกะเปลือกแล้วมะขามหวานพันธุ์สีชมพูมาจากแถวบ้านแม่เคจิหรือเปล่า
เนี่ยเราก็ซื้อนี่เอง
อ๋อ เราซื้อแล้วเราก็สแกนปึ๊บ
สแกนเองมันก็จะขึ้นมาสมมติเราซื้อ 2อันเราก็กดแล้วเราก็เขียนว่า2เนี่ย
แล้วถ้าเรา อืม
เราก็เขียนว่าเราเอา2อันนะ อย่างเงี้ย2
มันก็จะขึ้นสองขึ้นมาแล้วก็คำนวณให้เรียบร้อย
ใช่ ใช่แล้วก็ราคาแล้วก็บอกจำนวนให้เราเรียบร้อย
แล้วถ้าเราแบบว่าเราเอาสินค้าออกก็กด delete ได้เลย
เอาออกแล้วก็เนี่ยสมมติพี่เอาอันหนึ่งใช่ไหมพี่ก็หนึ่ง เนี่ย แล้วเขาก็จะบอกว่าเอาของไปเก็บที่ชั้นนะ
อืม
อันนี้
มะละกอเหรอ
มะละกอเนี่ย
โอ้ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง กล่องละ 3,240
ห้าลูก
ว้าว 5 ลูก ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่สุดๆ ลูกใหญ่สีชมพูคือ 9,504 เยนนะคะ แล้วก็ถุงสีเขียว ลูกเล็ก
กินได้ลูกนี้สวยมากเลยอ่ะเอาไปกินไหม
6,458 เยน
แต่จะไม่อยู่บ้านอ่ะ
นี่นะคะ เราจะซื้อมะพร้าว2ลูกแล้วก็สแกนบาร์โค้ด
อ่า
ก็
อืม อ่า
หยิบมา2ลูก
หยิบมาสองลูกแล้วเราก็เขียนตรงนี้สอง
แล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็น2ลูก
เนี่ยมันก็เป็นสอง เราก็สแกนทุเรียน ทุเรียนไหนวะ เนี่ยราคาทุเรียนก็ขึ้นมาละอุ้ยอยากกินอ่ะเดี๋ยวกลับมาต้องมีอีกนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาละ
มันต้องมีอยู่แล้ว ตอนนี้นะคะก็เป็นราคารวมทั้งหมด 7,102 เยน
ใช่
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวพี่เอามาพายอีกลูกเอ้ยจะกินทันไหมวะเอาลูกเดียวก่อนแล้วกัน โอ้ยอยากกิน อ๋อเดี๋ยวไปซื้อขนมให้ป้าป๋า
อันนี้คือตะกร้าลดราคานะคะ เป็นผักที่ลดราคา
ใช่ ก็จะมาแบบมาซื้อตรงนี้
นี่ ขิง อันนี้ก็ลดราคา เนี่ยเอาไปต้มแค่5นาที เท่าไหร่คะเนี่ย 200 เยน คุณเปิ้ลหนูจะเอาอันนี้
เนี่ยมันก็จะขึ้นมา แล้วพอเสร็จปุ๊บ
ขึ้นมา
แล้วก็ คูปองใจมา เนี่ยแล้วก็ เนี่ยแล้วเราก็จ่ายเงิน จ่ายเงินสดหรือจ่ายบัตร
จ่ายเงินสดค่ะ จริง
จริง
แล้วเราก็จะ
อ่า จ่ายเงิน จ่ายเงินปุ๊บแล้วเราก็กดชูเรียว เสร็จแล้วก็รับเงินทอน อันนี้มันจะขึ้นบาร์โค้ดใช่ไหมเราก็เอาบาร์โค้ด
ค่ะ
ไปคืนเขาแต่เราต้องไปไอ้นี่ก่อน
อ๋อ
ตู้น้ำแข็งแห้งหรือว่าไดไอซ์นะคะ เปิดออกมา
เอาคาน
อ๋อ เอาถุงหิ้วห้อยตรงนี้ แล้วก็
ปิด
ปิดออกไป
ประตู จ่ายเหรียญเป็นเหรียญเฉพาะที่เขาให้มาสำหรับไดไอซ์แล้วก็กดสตาร์ท
ค่ะ
เรามีสองอัน ใส่ได้ไหม แล้วก็ปิดให้เขาเสร็จแล้ว ไปเดี๋ยวเอาของนี้ใส่
และนี่ก็เป็นเนื้อทุเรียนนะคะที่เราซื้อมากันวันนี้ค่ะ แกะออกมาก็ได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่เคจินะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ